ได้นะแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะส่วนของผมนั้นก็ลองดูแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะสำหรับดวงในวันนี้โอ้โหได้ท่าเต้นลีเลยนะโอ้ไม่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เปิดกล่องฝั่งเฟืองขวาหนึ่งครั้งแบบนี้ได้คำพิเศษ5อันนะฮะโอเคไม่เกลือแล้วนะฮะประมาณนี้
ใครโดนเกรียน ใครโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครกำลังมองหา ID ROV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกสำหรับคนพอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขาย ID เกม ROV เพจดีรีวิวเยอะไม่โกง ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ID ให้เลือกเริ่มต้นแค่ 30 บาท ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เนี่ยเพียบ และใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินไปได้เลย
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม สุดฮิต สุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ที่มีชื่อว่ากล่องของขวัญแห่งรักนะไม่รู้ว่ากล่องของขวัญนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนั่นเองกรกฎาคมแล้วผมโอเคนะครับเรามาสรุปกันเลยนั่นเองนะครับสรุปอะไรล่ะเรามาดูเลยนะว่ามันค่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะจะรูปแบบของการ เปิดเรียกว่าฝั่ง เปิดกล่องฝั่งเปิดสุ่มฝั่งซ้ายหนึ่งครั้งจะสามารถเปิดกล่องฝั่งขวาได้หนึ่งครั้งนะสมมติคุณเปิดกล่องฝั่งขวาครบ6ครั้ง คุณจะได้เป็นตราเช skin นะครับก็ได้แก่การเลือก skin ของอารัมกับ skin ของเยน่าเอ้ยไม่ใช่เยน่าอาเมลี่นั่นเองนะครับโอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติต้องการ1 skin จากในกิจกรรมนี้ก็คือสุ่ม6ครั้ง ต้องใช้ทั้งหมด 250 คูปองนะครับแล้วก็เหมาตู้จากในกิจกรรมนี้ ต้องใช้ทั้งหมด 1,300 คูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าที่มันเหมาตู้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคุณต้องเหมาตู้ทุกคนบางทีคุณสุ่มไปสัก10 6ครั้ง 7 ครั้งหรือว่า 2-3 ครั้งเนี่ยมันอาจจะออกแล้วก็ได้นะแล้วแต่ดวงคุณด้วยนะส่วนของผมนั้นก็ลองดูแล้วกันนะจะเป็นยังไงนะสำหรับดวงในวันนี้โอ้โหได้ท่าเต้นลีเลยนะโอ้ไม่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เปิดกล่องฝั่งเฟืองขวาหนึ่งครั้ง แบบนี้ได้คำพิเศษ 5 อันนะครับโอเคไม่เกลือแล้วนะฮะประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าถามว่าพี่ครับสำหรับราคา 1,300 คูปองเนี่ยเหมาตู้เนี่ยพี่ว่าคุ้มไหมครับ ส่วนตัวนะ ผมมองว่าค่อนข้างโอเคทุกคนนะครับ เพราะว่าเอลสูกับเรียนน่านะครับเหมือนจะเคยมากิจกรรมลดราคามาเนี่ย ก็มาในเอามาก็แรงอยู่ทุกคนประมาณ1,500ถึง2,000แล้วทุกคนและเอลซูก็เหมือนกันนะ1,500ถึง2,000นะถึงจะมีกิจกรรมพวกลดราคาถึงขนาดลดราคา 70%เนี่ย ราคามันก็ประมาณ1,000 1,200นะ1,200 1,300ประมาณเนี้ย นะครับฉะนั้นผมก็ว่าค่อนข้างโอเคทุกคนนะครับฉะนั้นก็ถ้าใครจะจัดผมว่าโอเคเลยนะครับผมน่าจัดมากๆนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ด้วยนะครับวันนี้เราไปดูเลยว่าใครดูคลิป ที่แล้วเราจบกันมานะครับ มาดูกันเลย Let's โกดาโกลคิดจะทำไปหนึ่งคลิปยอดวิว200วิวขอบคุณทุกคนมากนะครับจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะฮะผมว่าไม่คุ้มนะครับ skin ข้างบนดูไม่สวยเลยฮะโอ้ยสายไม่สวยนี่ว่าสวัสดีคุณ อะไรวะเนี่ยคิสเน่นะผมรูปตัวฝ่ายน่ารักเชียวนะสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับผมวันนี้ donate มาด้วยนะคุณเอ็ดนิวผมมานะครับผมสวยแต่ไม่เหมานะสนาโทเรียด้วยนะครับ42ถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาด้วยนะครับ08สำหรับขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย 2%สวยสวยสวย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please,
สวยสวย
give me a sign.
สวย เออ shutdown ได้สวยสวยสวย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody
โอเคได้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 สวยสวยสวยไม่ต้องตายเพิ่มนะไม่ต้องลึกมากมันปิดกันตัวเองระวังระวังสวัสดีทุกคนนะครับเอามึงอ่ะมึงถอยก่อน flicker เลยวะไอ้แค่เหลือเกิน
Fakest, I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
อุ้ยโดนเคเคเคเจ็บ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 เคสวยมันหิวอะไรกูขนาดนั้นน่ะ
Sold out shows for a thousand
นี่เอ็นดอยหิวกูจัดสวัสดีทุกคน
Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town.
แซมเล่นอะไรมึง
That shit that
เฮ้ยสวยได้สวยได้ได้คือตัวหนึ่ง
I'm losing
ระวังหลังนะ
it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose
สวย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 
grip and lose a gift. Oh.
มีเกิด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 
Losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me
เฮ้ยตายหมดปะเดี๋ยวใครวะน่ะเหลืออีลูเมียตัวเดียวจบบ้านได้จบได้จริงจบได้จริง
I feel like I'm losing my mind.
กูเคลียร์ก่อนเลยจังหวะนี้
Everybody in the world blind? Please,
หาเคลียร์ไม่เจอ สวยละลิงเหยื่อล่อชิ้นดีนะผมเหยื่อล่อโลโลชา
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each